สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชมบรรยากาศกันนะคะ อันนี้เขาเรียกคลองอะไรคะ
คลองอ่าสะพาน
อ๋อ
พี่เขาเรียกคลองอะไรนะ
สะพาน
แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำท่าจีนเออ
อ๋อแม่น้ำท่าจีนนะคะ นครปฐม นครชัยศรีนะคะ มาดูปลาค่ะ ตัวใหญ่มากทุกคนทั้งปลาดุกปลาสวาย
แกม เฮ้ยเดี๋ยวร้อน
<laughs> มีนกพิราบมารอกินอาหารปลานะคะเนี่ย
ขึ้นมาเลย
อันนี้ปลาปลาตะเพียนนะคะ ตะเพียนหางแดงค่ะทุกคน
เดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่น
เยอะมาก เขตตรงนี้ห้ามจับปลานะคะ ทุกคนอนุรักษ์ ดูค่ะ ดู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 ปลาสวาย
ไอ้แกม
ดูค่ะ ดูเขาขึ้นมาเล่นน้ำตัวขาวๆนะคะ
ไม่เอาพอแล้วขึ้นมา
เยอะมาก
เดี๋ยวล่น
ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ
เดี๋ยวล่นขึ้นมาอีก
บริเวณนี้เขา
ล่นไปตายเลยนะ
อนุรักษ์นะคะ ทุกคน จุดสะพานค่ะ เป็นแม่น้ำท่าจีนนะคะ ทุกคน มาดูป่าใกล้ๆกันค่ะทุกคน ดูน้องนกพิราบนะคะ ก็นอน รอกินอาหารปลานะคะ หนูน้อยก็ระวังจะลงไปจับปลานะ <laughs> น้องให้ปลานะคะ ให้อาหารปลา
แกม
<laughs>
ทำไมมันขนาดนั้นล่ะลูก
ดูนะคะทุกคน ปลาเยอะมาก อันนี้เป็นปลา
ไม่ได้เรือเขา
อันนี้เป็นปลาตะเพียนนะคะทุกคน เยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะ เยอะมาก แล้วก็ปลาดูค่ะ ปลาสวายนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูเขาขึ้นมานะคะ เยอะมาก ตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน ตัวใหญ่มาก
ไปเร็วไป เทให้หมดเลย
บรรยากาศดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆมาเดือนนี้ โอ้มาเที่ยวเมืองไทยเดือนนี้บรรยากาศดีมาก
ใช่ค่ะรองเท้าลงไป
ไม่ร้อน อากาศไม่เผานะคะ อากาศไม่เผานะคะ รู้สึกว่าเย็นๆด้วยซ้ำนะคะ ตอนเช้า กับบรรยากาศตอนเช้าดูค่ะทุกคน เยอะมาก ตัวรุ่นๆเลยนะคะเนี่ย ตัวไล่เลี่ยกันเลยนะคะ ดูค่ะ ปลาไอ้นี่สีทองนี้ก็มีด้วย อันนี้คงเป็นปลานิลนะคะเนี่ย
ได้ลูกรองเท้าลูก แกแม่บอกห้ามนั่งรองเท้าไง
เป็นปลานิลนะคะ เฮ้ย ชมปลาไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เยอะมาก เยอะจริงค่ะ ดูค่ะ
อ่ะไป
ดูเขาขึ้นมาเล่นน้ำนะคะทุกคนตัวใหญ่ๆ ปลาใหญ่นะคะ
เร็วๆเก็บแล้วมาขึ้นมา
บรรยากาศดีมากเลย
หัวทิ่มไปแล้วเป็นนักข่าย
ดูค่ะสะพานเห็นไหมคะทุกคน
มาเร็ว
นะคะ
ลงไปไม่กลัวเลยนะ
สุดยอดเลย โอ้ยแอดนันก็อยู่นครปฐมสองคืนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พาหลานเที่ยว สัก วันสองวันนะคะ ดูปลาค่ะ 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 ดูน้องนก นกพิราบเข้ามากินอาหารปลานะคะเออคอยได้อิ่มได้ คอยได้กินไปด้วยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ปลาเยอะมาก โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ดูค่ะ สวยงาม บ้านเราก็แบบแบบนี้นะคะ อุดมสมบูรณ์ นี่ <laughs> ไอ้นั่นเรือเขาเอา เอ่อ อะไรอะ เรือเขาเอาไอ้ ส้มโอนะคะ ส้มโอเยอะ ส้มโอ หน้าส้มโอนะคะ ดูค่ะ ดูยาวไปเลยนะคะ ที่สะพานนี้ก็มีคนมาให้อาหารปลาเขาก็ จะมาอยู่แถวๆนี้นะคะ ทุกคนปลาดูค่ะ ดูปลาสวายปลานั่นตัวใหญ่ๆนะคะ ทุกคน ค่ะ เขาขึ้นมาเล่นน้ำนะคะ ตัวใหญ่มาก เยอะ ปลาเยอะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ตรงมุมนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารเขานั่งกินอาหารชิลๆนะคะ ทุกคน นี่ ตรงนี้ก็เป็นหัวมุม ร้านอาหารผักตบชวานะคะ ก็โอเคค่ะ บรรยากาศดี ใช้ได้ ไม่ร้อนนะคะทุกคน ไม่ร้อนค่ะ อากาศกำลังดีเลย แอดนันชอบ ดอกอะไรคะโน่นเหลืองๆ ทองอุไรหรือดอกขี้เหล็กค่ะทุกท่าน เดี๋ยวจะเดินไปเที่ยววัด พาเดินไปเที่ยววัดนะคะ วัดสวยๆ ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็ วันนี้ก็พักผ่อนนะคะ โอ้เมื่อคืนหลับเป็นตายเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ โน่นเด็กถือของนะคะ นั่งอยู่โน่นค่ะ ว่าไงจ๊ะ โอ้โห นอนสบายเลย นอนสบายเลย สะออนแต่ปลาพี่น้อง หลายคักเบิ่งปลาหยังนี่ค่ะ ตัวดำดำดำๆเพิ่นบ่ขึ้นมา หลายคัก โอ้ยหม้องใดอยู่มีความสุขเพิ่นก็มาอยู่เนาะค่ะ พู้นน่ะพู้นน่ะเพิ่นแล่นเล่น ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อที่ก่อสร้างใหม่ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นตลาดค่ะ ตลาดเอ่อท่านานะคะทุกคน ไผอยู่นครปฐมมาหาได้เด้อค่ะ อยู่ตลาดท่านาค่ะนี่ เห็นบ่เห็นป้ายบ่ผลไม้เยอะของกินเยอะค่ะ โอ้ยอันนั้นกินไอ้ราดหน้ามื้อเช้านี่แซ่บราดหน้าทะเลเบิ่งค่ะ โอ้โฮปลาหลายคักหลายแน่เบิ่งตัวใหญ่อยู่ลึกๆพู้นค่ะพู้นน่ะเพิ่นเล่นน้ำพักนี้ก็จะขาดหายไปสักหน่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวติดตามนะคะ เดี๋ยวติดตามไป เบิ่งดูค่ะปลามีแต่โตงามๆเบิ่งนกพิราบกินอาหารปลาอือหลายคักแต่ปลาขึ้นมาตัวใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้องสะออน สะออนเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะหลายคัก Det der, det må man ikke fange fisk.
Nej, nej, det er jeg godt klar over. Det må man ikke ret mange steder hernede, <laughs> uden at
อื มอาจารย์ขอจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดนันด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone. This is Thailand, very nice country. ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ